สวัสดีครับ แฟนๆ YouTube นะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีหลายๆประมาณปีหนึ่งนะฮะที่ไม่ได้ลง YouTube นะครับแล้วทำแล้วไม่ค่อยมีคนดูก็เลย เงียบๆไปนะครับ วันนี้นึกอยากทำขึ้นมานะครับ วันนี้จะมาเล่าไม่มีอะไรมากนะฮะจะมาเล่าเรื่องประวัติอาจารย์มั่น อาจารย์ฝั้นสิครับขออภัยอาจารย์ฝั้นอาจารย์โรนะครับ แล้วก็จะมาให้ แฟนๆ YouTube ที่เป็นสายพระทุกคนนะครับ มาดูให้ผมหน่อย ผมไม่ทราบจริงๆว่า พระเครื่ององค์นี้นะครับเเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับ พระเครื่องของ อาจารย์ฝั้นอาจารโรรุ่นอุดมสมพรนะครับ รุ่นอุดมสมพรนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ท่านดูนะครับ สภาพด้านหน้านะครับ อาจารย์ฝั้นรุ่นอุดมสมพร ไม่รู้ว่าเรียกเนื้ออัลปาก้า หรือว่าเนื้อชินหรืออะไรไม่รู้นะครับ ใครทราบก็แนะนำด้วยนะครับ สภาพก็คือ ตัวองค์พระนะครับ ก็ ก็จะไม่ชัดนักนะครับ เป็นตื้นๆนะครับ แล้วก็ ข้างหน้าก็เขียนว่าอาจารย์ฝั้นอาจารโรนะครับ รุ่นอุดมสมพรนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นรูป อัฐบริขารนะครับ แล้วก็เขียนชื่อ ชื่อรุ่นอยู่ด้านล่างนะครับ ชื่อรุ่นอยู่ด้านล่างนะครับ ก็อย่างที่ จะจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ นี่อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนะครับ ก็สภาพหูเหรียญก็เรียบร้อยนะครับ สภาพหูเหรียญก็เรียบร้อยไม่ไม่ได้มีรอยต่อนะครับ ห่วงก็ธรรมดานะครับ สีก็เป็นน้ำตาล ดำนะครับ สีออกน้ำตาลดำสภาพก็คือ อาจจะผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ประวัติที่ได้มาก็คือผม ลงไปฉี่ข้างทางนะครับ ในระหว่าง ถนนสายกาฬสินธุ์ขอนแก่นขับรถมาทำงานนะครับ มีวัยรุ่นตัวผอมๆคนหนึ่งปั่นจักรยานมาบอกไม่มีเงินกินข้าวนะครับ ผมก็ไม่มีเงินเหมือนกันมันปลายเดือนนะ ผมก็ให้ไปยี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วเขาก็ยื่นให้มานะครับ ทีแรกเขาบอกเขาจะขายร้อยหนึ่งนะครับ ผมได้มาผมก็เอ๊ะ อาจารย์ฝั้นนี่ดัง ผมเคยได้ยินชื่อนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า เป็นของแท้หรือเปล่านะครับ รุ่นอุดมสมพรนะครับเซียนท่านใดรู้นะครับ นี่นะใกล้ไปเปล่าอ่านี่ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่านะครับ ดูนะครับ ท่านใด เดี๋ยวผมวางไว้นี่ดีกว่าอ่าผมวางไว้นี่ดีกว่านะครับ นี่นะครับ แท้ไหมครับ สำหรับในส่วนของประวัติของอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ ท่านเกิดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ นานมาแล้วนะครับ อยู่ที่บ้านม่วงไข่ พนัสนิคม จังหวัดสกลนครนะครับ ท่านอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ท่านก็บวชเป็นพระนะครับ อยู่ที่วัด สิทธิบังคมนะครับ อยู่ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับ แล้วก็ท่านมรณภาพด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปีนะครับ พรรษานะครับ ห้าสิบแปด พรรษานะครับ ท่านมีคำสอนที่สำคัญมากๆที่ชาวพุทธ ต้อง นำไปพิจารณาในการดำเนินชีวิตนะครับ ก็คือว่าทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องเข้าสู่ยุทธสงครามสักวันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือความตายของเรานั่นเองนะครับ เราจะเผชิญความตายด้วย ตัวเราเองนะครับ สู้ด้วยตัวเราเอง ถ้าเราเพียงพล้ำนะครับ เราก็จะไปทุคตินะครับ ถ้าเราทำได้ดี เราก็จะไปสุคติภูมินะครับ ซึ่งสิ่งเดียวที่เราจะต่อสู้กับยุทธสงครามในชีวิตเราก็คือสตินะครับ สติมันเกิดจากตรงไหนนะครับ สติมันก็เกิดจากการ ภาวนา นั่นเองนะครับ ในในส่วนของตัวท่านแล้วนะครับเมื่อท่านมรณภาพไปนะครับ กระดูกท่าน จะเป็นพระธาตุนะครับ มันก็จะไม่ไม่ได้เป็นพระธาตุทั้งหมดนะฮะ มีกระดูกที่ลูกศิษย์เก็บไว้นะครับ แล้วก็แปรเป็นพระธาตุใสๆนะครับ ซึ่งก็ เป็นเครื่องยืนยันนะครับ ว่าท่านได้สำเร็จอรหันต์แล้วนะครับ ตามคำหลวงหลวงตามหาบัวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เอ่อมันก็ไม่เสมอไปเนาะนะครับ บางคนก็บางพระบางองค์ หรือว่าพุทธประวัติก็จะมีอาจารย์บางท่านที่เป็นอรหันต์แล้ว แต่ว่าหัวกะโหลกท่านยังเป็นเอ่อ กระดูกอยู่เลยก็มีนะครับ คงแล้วแต่นะ คงแล้วแต่อาจารย์บางท่านที่จะใช้สมาธิฟอกกระดูกฟอกสังขารตัวเองให้ให้เป็นพระธาตุหรือไม่นะครับ แล้วแต่ปฏิปทาหรือว่าแนวคิดของแต่ละองค์ นะครับ จริงๆแล้วผมส่วนตัวก็ก็คิดว่าคงไม่ใช่เพื่อการ โอ้อวดว่าตัวเองเป็นอรหันต์อะไรใดๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะ เห็นคุณค่าของคำว่าการเป็นการยืนยันว่าในปัจจุบันนี้นะครับมีอรหันต์อยู่นะฮะตัวท่านเป็นอะไรเงี้ยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติในรุ่นหลังๆต่อไปนะครับ แต่แต่ก็อย่าลืมนะฮะ เซียนท่านใด นะ ช่วยผมดูหน่อยนะพระเครื่องผมมันของแท้หรือของปลอมนะครับ แต่ไม่ว่าแท้หรือปลอมก็บูชาเหมือนเดิมนะครับ ปฏิบัติเหมือนเดิมนะครับ เราก็ เป็นคนดีเอาไว้นะครับเผื่อวันที่เราจะ ได้เกิดยุทธสงครามในชีวิตเรานะครับเราก็จะต่อสู้มันด้วยสตินะครับภาวนาในชีวิตประจำวันด้วยหลักสติปัฏฐานสี่ด้วยนะครับวันนี้ผม พี่เอ็กซ์นะครับพ่อค้าตุ๊กตานะครับ ก็ไปแล้วนะครับวันนี้มาทำงานนะครับมาทำงานทำงานประจำอยู่ด้วยเป็นพ่อค้าด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบสไตล์นี้นะครับถ่ายคลิปแบบบ้านๆนะครับขอบคุณครับ